สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบาลักกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านทุกทุกคนนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่ที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับ สำหรับวันนี้นะครับผมก็วันที่สี่นะครับวันที่สี่เดือน กันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับผมตรงกับวันพุธนะครับ ก็เป็นงวดที่สองของสัปดาห์นะครับ สำหรับลาวพัฒนานะครับผม นำมาฝากมาตอนพี่น้องคือเก่านะครับ สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับผมก็ แตกระเบิดระเบิดเลยพี่น้องทั้งสามตัวสองตัวล่างบนนะครับผมแตกหมดนะครับ สามตัวโต๊ดนะครับผมก็ ดีใจกับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับผม ที่โชคที่หมานกันนะครับผม เอาละครับก่อนจะขอให้บนทั้งตัวเลขของงวดประจำวันที่สี่นี่นะครับผมของมื้อนี้เนาะก็ ขอฝากคำเตือนนะครับ ขอฝากคำเตือนไว้พร้อมนะครับผม คำเตือนคลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผัดผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ เอาละครับพี่น้องก่อนจะขอเบิ่งแนวทางตัวเลขนะครับผมก็ มาเบิ่งสรุปนะครับมาเบิ่งสรุปงวดที่แล้วนะครับงวดที่ผ่านมาก่อนนะครับผมของวันที่สองนะครับ ซึ่งงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก สามแปดศูนย์ หกศูนย์ห้านะครับ สามแปดศูนย์หกศูนย์ห้า สามตัวบนออกหกศูนย์ห้า สองตัวล่างออก ศูนย์หกส่วนซอปอลาออกสามแปดนะครับ อ่าผลปรากฏว่านะครับ ในตารางนะครับผมในตารางนี่ก็ ห้า หกศูนย์นะครับ เข่าสามตัวนะครับผมเข่าสามตัวนะครับสำหรับที่ตารางนะครับผม ส่วนตัวรูดนะครับตัวรูดนะครับตัวรูดก็ ให้ศูนย์หกห้านะครับผมทั้งสามตัวมาครับ สามตัวมา เข้าสามตัวบนเลยนะครับผมสามตัวมาทั้งสามตัวนะครับ ส่วน จับคู่นะครับจับคู่ก็เข้าที่หกศูนย์นะครับเข้าที่หกศูนย์เป็นตัวกลับนะครับผมหกศูนย์ล่างนะครับ หกศูนย์ล่างเป็นตัวกลับนะครับเลขออกศูนย์หกนะครับผม ส่วน เลขบนนะครับเลขบนออก ศูนย์ห้านะครับ นี่เข้าหาศูนย์นะครับมันตัวกลับเพื่อกันนะครับผม ส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยไม่เข้านะครับหลักร้อยหลุดนะครับ สามตัวนะครับสามตัวศูนย์ห้าหกนะครับเข้า เลขออกหก ห้าหกศูนย์ห้านะครับผม ก็เข้าเป็นโต๊ดนะครับผมก็ ก็ขอแสดงความกับ ดีใจกับ เอฟ ซี นะครับที่โชคที่หมานกันนะครับผม งวดนี้น่าจะยกช่องนะครับยกช่องนะครับผม ยกช่องแตกกันรัวๆนะครับแตกกันรัวๆเลยนะครับผม ขอแสดงความดีใจนะกับทุกท่านทุกคนนะครับผมที่โชคที่หมานกันนะครับ ก็ ขอขอบคุณนะครับขอขอบคุณทุกท่านที่นะครับ ที่ ซอยค่านำจิตนำใจซอยค่าสมุดปากกานะครับผม ก็ ดีใจหลายๆนะครับก็มีหลายท่านนะครับที่ถามเบอร์บัญชีมานะครับผมเดี๋ยวผมจะเอาให้เบิ่งนะครับ อันนี้เบอร์บัญชีของลุงโชคดีนะครับเป็นของลุงนะครับผมก็ ใครอยากจะซอย ค่าสมุดปากกานะครับผมก็ตามนี้ครับ ตามที่ขึ้นอยู่หน้ากระดาษนี้นะครับผมหน้าจอนี้นะครับผมก็ตามนี้ครับผม ไม่อยากซอยนะครับ มีหลายท่านหลายคนยังบ่ท่านได้ เอ่อก็ยังอยาก ยังขอนะครับผมก็เลยต้อง เอาลงให้เบิ่งนะครับผมนะก็ขอขอบคุณขอบคุณหลายนะครับท่านที่ ซอย นำจิตนำใจเข้ามานะครับผม ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีแตกหวย แตกปังๆอีกนะครับผมเอามาเบิ่งกันของงวดนี้นะครับมาเบิ่งของงวดนี้เลยครับ เอาละครับพี่น้องเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเด้อฝากเป็นกำลังใจให้แน่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แน่นะครับผมคนละไลค์คนละแชร์นะครับ ช่องน้อยๆนะครับก็ เพื่อ ก็ ขอพึ่งบุญ กับบารมีกับทุกๆท่านนะครับผมก็ ซอยกันนะครับคนละไม้คนละมือนะครับคนละไลค์คนละแชร์นะครับผมจะได้ผ่าน ช่องผ่านได้ กด YouTube นะครับจะได้มีรายได้นะครับผมตอนนี้แอดก็มีรายได้จักอย่างนะครับผม ช่องไม่รู้ว่าจะผ่านหรือผ่านนะครับชั่วโมงรู้สึกว่าจะ ไอ้ เลยเรานะครับผมอาจจะผ่านก็ได้นะครับผมก็ เฮ็ดไปเพื่อพี่น้องมีน้ำจิตน้ำใจมาซอยกันนะครับ เอาละครับ ท่านที่ชื่นชอบในทางตัวเลขก็อย่าลืมนะครับกดติดตามไว้ด้วยนะครับกดติดตามแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆนะครับผม ตัวเลขเด็ดๆดีๆนะครับเอาครับงวดนี้ก็ ลาวพัฒนางวดประจำวันที่สี่เดือนเก้าปีหกเจ็ดนะครับ เอ่อ เลขในตารางนะครับห้าหกเจ็ดสามเก้าหนึ่งศูนย์นะครับห้าหกเจ็ดสามเก้าหนึ่งศูนย์นะครับ อันนี้เป็นเลขตารางนะครับผมตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับหกสามหนึ่งเก้านะครับผม โมแน่นะครับงวดนี้อาจจะมีเบิ้ลนะครับผมอาจจะมีเบิ้ลนะครับ อาจจะมีเบิ้ลก็ได้นะครับงวดนี้ อย่าประมาทนะครับ สำหรับตัวรูดนะครับตัวรูดก็สาม หก หนึ่งนะครับเน้นที่สามกับหนึ่งนะครับเน้นที่สามกับหนึ่งนะครับผม ส่วน จับคู่นะครับหก หนึ่ง หก สาม เก้า สาม หก เก้า เก้า หนึ่งแล้วก็สาม หนึ่งนะครับ เน้นที่หก หนึ่ง หก สาม หก เก้าแล้วก็เก้า หนึ่งนะครับสำหรับตัวเน้นนะครับผมส่วนตัวกันนะครับส่วนตัวกันนะครับผมก็ หก ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง สาม สามนะครับหลักร้อยก็มี หนึ่ง สาม หกนะครับหนึ่ง สาม หกนะครับผม หลักร้อยนะครับมีสามหลักนะครับ นะวันนี้ไม่แน่อาจจะหลักร้อยอาจจะ เข่านะครับ สามตัวหก เก้า หนึ่ง หนึ่ง สาม หกแล้วก็หก สาม เก้านะครับ นะครับประมาณนี้นะครับผมส่วนสี่ตัวนะครับสี่ตัวก็ หก สาม หนึ่ง เก้า หก หนึ่ง สาม หกนะครับ ได้แล้วครับสำหรับ ฮานอยงวดประจำวันที่ งวดประจำวันที่ สี่นะครับของมื้อนี้นะครับผมนะแคปหน้าจอไว้เลยครับ ซอย ใช้วิจารณญาณนะครับเออใช้ในใช้วิจารณญาณ เยอะๆนะครับก่อนจะลงทุนนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับตัวเลขมีเขาไม่รู้เด้อพี่น้อง อย่ายามใจเนาะครับเห็นตัวเลขเขาดีก็ ซื้อเอาซื้อเอาบ่ได้นะครับต้องระมัดระวังนะครับการซื้อนะครับผม เบิ่ง เพื่อหลุดแน่นะครับ เลขมีเขาต้องมีหลุดเด้อพี่น้องครับผม มักจัดคัดผ่านพี่น้องมักจัดคัดผ่านครับว่ามักเบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ขอให้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนนะครับโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับโชคโชคหมานหมานร่ำร่ำรวยกันนะครับ ขอให้ยกช่องคือเก่านะครับผมขอให้รวยยกช่องคือเก่านะครับ สำหรับมื้อนี้ก็ ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อ๋อสำหรับท่านที่อยากจะเข้ากลุ่มนะครับผม ตามนี้นะครับ add ไลน์มาได้ add ไลน์มาได้ครับ add ไลน์มาได้เลยนะครับ เข้ากลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับแบ่งปันน้ำใจกันนะครับเข้ามากับ เราหน่อยนะครับ ไอ ดี ไลน์ก็อนุวัตสองเจ็ดหนึ่งนะครับ มีสองกลุ่มนะครับมีสองกลุ่มพี่น้องกลุ่มหนึ่งก็เป็นกลุ่มรายเดือนนะครับกลุ่มรายเดือนแล้วก็ กลุ่มแบ่งปันน้ำใจนะครับผมทักไลน์ add ไลน์เข้ามาครับ ก็ทักเข้ามาบอกว่าขอเข้ากลุ่มนะครับ นะครับผมก็ มาคุยกันครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับคลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ